สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูจะมีสระอที่มีตัวสะกดนะคะมาฝากนักเรียนกันนะคะ สระอนะคะเป็นสระเสียงยาวนะคะอย่าลืม เราจะต้องเขียนหลังพยัญชนะต้นนะคะ สระอก็เหมือนกับตัวพยัญชนะออ่างนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะมีคำสระอที่มีตัวสะกดมาฝากนักเรียนกันนะคะ คำแรกนะคะ นักเรียนคิดว่าคำนี้จะเป็นคำอะไรคะ มาดูกันนะคะ ตออมอตอมสระอเราจะอ่านตามตัวสะกดของตัวพยัญชนะเลยนะคะ อ่าตอเต่าก็คือพยัญชนะต้น ส่วนออ่างที่เป็นสีแดงก็คือสระอนะคะ มอม้าตัวสีฟ้าก็คือตัวสะกดนะคะให้นักเรียนจำให้ดีนะคะ ถ้ามี ตัวออ่าง ผสมอยู่กับพยัญชนะนักเรียนต้องนึกให้ได้ว่าเป็นสระอนะคะคำนี้จะอ่านว่าตออมอตอมนะคะ คำที่สอง ยอ อ มอยอม อีกครั้งหนึ่งนะคะยออมอยอม ผอ อมอผอม ผออมอผอม ให้นักเรียนนึกเลยว่าตัวอะไร ให้นักเรียน ดูภาพ หอ อ มอหอม นะคะให้นักเรียนดูภาพแล้วก็ สะกดไว้ในใจนะคะดูว่าจะตรงกับที่คุณครู อ่านหรือไม่นะคะ ดอ อกอ ดอก ดอ อกอดอก อ่าคำต่อมา อ่ารอ อ กอ รอก รอ อกอ คำต่อมา ปอ ก ปอก ปอ ก ปอก คำต่อมานะคะ พยัญชนะอะไร อ่า นอ ก นอก นอ ก นอก อ่าดูภาพพยัญชนะนะคะคำนี้จะเป็นคำว่า บอ ก บอก บอ ก บอกอ่าไม่ยากนะคะการอ่านสระอ เราจะออกเสียงตามพยัญชนะเลยนะคะเด็กๆ ดูภาพพยัญชนะแล้วก็นึกนะคะในใจ รอ อ บอ รอบ รอ อ บอ รอบ อ่าคำนี้นะคะ คุณครูจะใบ้ เป็นสัตว์ทะเล อ่าบางคนอาจจะชอบรับประทานนะคะ คำนี้อ่านว่า หอ อ ยอ หอย หอ อ ยอ หอย อ่า เมื่อนักเรียนฝึกอ่านแล้วนะคะวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะปริศนา คำทายนะคะทั้งหมดจะมีสิบสองข้อนะคะเด็กๆเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ อ่ะข้อที่หนึ่งนะคะจากภาพคือคำว่าอะไร ให้นักเรียนดูภาพพยัญชนะนะคะแล้วก็ไปตอบคำถามในสมุดตามแบบฟอร์มที่คุณครูได้แนบไปนะคะ ให้นักเรียนดูและก็ฝึกอ่านด้วยนะคะ อ่ะข้อที่สองนะคะจากภาพคือคำว่าอะไร จากภาพคือคำว่าอะไร ข้อที่สามค่ะจากภาพคือคำว่าอะไรนะคะ ไม่ยากนะคะ ข้อที่สี่นะคะจากภาพคือคำอะไรเอ่ย อ่าไม่ยากนะคะดูพยัญชนะแต่ละตัวด้วยนะคะ อ่าข้อที่ห้าค่ะจากภาพคือคำอะไรเอ่ย ไม่ยากนะคะ ข้อที่หกนะคะ จากภาพคือคำอะไรเอ่ย อ่า ถ้านักเรียนดูไม่ทันก็สต็อปแล้วก็ค่อยกด อ่า เพลย์ใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ ข้อที่เจ็ดนะคะ อ่า จากภาพคือคำว่าอะไรนะคะ อ่า ข้อที่แปดนะคะ จากภาพคือคำ อะไรเอ่ย ข้อที่เก้านะคะ จากภาพคือคำ อะไรเอ่ย ข้อที่สิบแล้วนะคะ เด็กๆ อ่า จากภาพคือคำอะไรเอ่ย ไม่ยากใช่ไหมคะ ข้อสิบเอ็ดแล้วนะคะ จากภาพคือคำอะไรเอ่ย อ่า ทุกคำจะมีความหมายนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่สิบสองนะคะ อ่า ไม่ยากนะคะ พยัญชนะแรก เลยนะคะ อ่า คุณครูบอกแล้วทุกคำจะมีความหมายนะคะ อ่า เวลาเขียนพยายามเขียนให้ตัวบรรจง เต็มบรรทัดนะคะ พยายามเขียนให้สะอาด แต่ถ้าผิดนะคะ พยายามลบให้สะอาด ก่อนที่จะเขียนใหม่นะคะ อ่ะ แล้วมาพบ กันใหม่นะคะ เด็กๆ วันจันทร์นะคะ มาคอยดู ว่าคุณครูจะมีเกม หรือว่า มีอะไรมาฝากเด็กๆกันอีกนะคะ บ๊ายบายค่ะ